That's what I'm talking about.
ช้อปปิ้งกันช้อปปิ้งกัน เย่ AK AK อีใช่ AK นะ AK
All right, now I'm back.
เฮ้ยคาตานะเย้ไม่ได้ใช้แล้วกูเจอแล้วเอ้ยโคตรเท่เลย ไปไปไปเอ๊ะเอ้ยเดี๋ยวเก็บ AK มาไม่ใช่เหรอวะมึนตึบเลยกูฟุบฟุบนั่งนี่คงผิวเอ้ยน่าจะถึงมั้งนี่ตรงนี้ไงโอ้โหนี่ฟุบติงฟุบติงติงเอ้ยฮัลโหล
Hey, you made it. Where are you heading?
We heard New Orleans was the last holdout.
ลูอิส
You know, just figured we go there.
เอ้ย
Hey, you folks want to come with us?
Nah, good luck with that. We've had enough of the military.
Let's get you on your way. Head down and fill up the generator, and we'll cover you from up here.
ว่าไงฟัน ซิด ชอบเสียงฟันดับอย่างนี้ยังเลย
Sounds good. Thanks, man.
แตง <laughs> ไปคุมกันกูนั่นแหละข้อเสนอน่าฟังเพราะกูจะหนีได้ไง
Let's not piss around here, all right? Gas up the generator. Let's get out of here.
เห็นก่อนก็ยิงก่อนติงติงมาแล้วภารกิจสุดยุ่งยากเก็บน้ำมันเฮ้ยไอ้เหี้ยมาดิโง่ <laughs> กระแทกหน้าแม่งเลยโอ้แลกแลกแลกไอ้
Help me! Help
โดนดึงอ่ะเฮลมีพีษอ่ะ
me! Shoot that
สอนแล้วเร็ว
Reloading!
จับตัวกลัวมันเลวจริงๆมีปืนให้ใช้ไหมกูเมอร์เอาเดี๋ยวไปไม่ลุง บิว
Everybody grab a weapon.
ขอยืมปืนหน่อย <laughs> เอาเฮียปืนบัก
I'm reloading.
ปืนบักไอ้เฮียปืนบักออกไปไอ้เฮียปืนบักไอ้สัสเลย <laughs> ชมพูแชร์ปืนไม่นะโหนปืน บักไม่ใช้
Grabbing the assault rifle.
สีปืนมันบักอ่ะเศร้าเลยนี่ไอ้เหี้ยเจอลูกซอง Combat Shotgun Doom Slayer โดนแน่ใช้คู่ของดีไม่ก๊อป <laughs> มาแล้วเว็บเอนเจ
Guns here. I got it.
กูจะฉีกกระชากพวกมึงเอาไว้
Reloading. Another one in.
ความจริงแล้วนิกนั้นเป็น Sentinel Prime เอ๊ะใช่ปะวะใน Doom น่าจะใช่น่าจะชื่อนี้แหละเราต่อสู้กับปีศาจมาอย่างยาวนานซอมบี้แค่นี้มันกระจอก Come on ใส่เดียวครับวิ่งมาวิ่งมาเพื่อนกูกลัว มา Come on
Got it.
ไม่กลัวแล้วเว้ย ถังน้ำมันทุบมากแม่งเลย
Reloading.
ไปถังสองด้วยความรวดเร็ว รอช้าอยู่ไรฮะเอ้ยอยู่ใหญ่ดิ
Ammo here. Why doesn't anything have enough gas in it?
โอ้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 แลกแลกแลก ไป
Here they come.
เฮ้ย ไหนวะ เจอกูเจอกู Smoker Smoker พันโท Smoker
You can have this.
ไปแล้วกูเก็บถังน้ำมันกัน
You looking for this?
มีอะไรไหมเนี่ยเอ้ย
Driver here.
แจก จ่ายเว้ยแจกจ่ายไม้กอล์ฟ
I got a can.
รีบมากันจังวะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนกูเพื่อนกู
Jockey.
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้หมดเลยตอนเนี้ยอย่าเสอะยิงถังน้ำมันนะมึง เอ้ยเดี๋ยว
Ammo here.
เอา รั่วจริงๆเลยกู เสร็จแล้วเอาแม่งแทงมา โอ้แหลกเลยทีนี้กู อยู่ไหนมันล่ะ อยู่ไหนของมันล่ะทีนี้ หาตัวหาตัว ไอ้นี่อยู่นี่เอ้ย เอาเหี้ยแทงล่วงอย่างไว โคตรชุลมุนเลยไอ้เหี้ยแหลกก็แหลกกู แม่ง
Crowbar.
The Passing แม่งเป็นหนึ่งในด่านที่ผมเล่นแล้วโคตรแหลกเลย มันมีเอฟเฟกต์ฝนตกตลอดเวลาแล้วแม่งแหลกมาก
Got it.
จะแหลกไปไหนก็ไม่รู้ แต่จริงด่านอื่นมันก็แหลกประมาณนี้แหละ
Filling the generator.
<laughs> แต่มันแหลกน้อยกว่านี้ไง The Passing มันแหลกมาก ไม่เข้าใจเหตุผลที่แหลกเหมือนกัน เนาะ สองตัวเหรอ มาเลย ไม่กลัวหรอกสองตัว
Reloading!
แน่ซอมบี้ <laughs> ไอ้ไม้กอล์ฟกูเอ้ยเดี๋ยว อะไรอยู่ในบ้านวะ
I'm a reload.
Charger!
I got a can.
เจออะไรนะ Charger ไหนว่าหมายุปปี้ยุปปี้ ไม่ยุ่งเอาไอ้แหลก เอาไว้ จะไปเติมถัง เล่นแม่งก่อนเลยเนี่ย
No! I got a can.
<laughs> เจอหน้าต้องเล่นแม่งก่อนเลยโอ้ยแหลก
Pouring it in.
Oh, hell yes!
We still need 5 more.
เฮ้เย่ เอาถังจากไหนต่อดี ตรงนี้กันนะ ใกล้ๆเหลือแค่หาถัง 5ถังเอง
Got it.
โคตรไว เหลือแค่5ถัง speedrun แรกทำไมถึงแรกไม่เข้าใจ เดี๋ยวยิงโดนถัง ไม่ดีไม่ดี ยิงรัวๆ อยู่ใช่ไหม
Almost out of here.
ไปไอ้ สาระเร็ว
Reload here.
อยู่กันเยอะทำไมฮะ อยู่กันเยอะทำไม เจอมึงตรงนี้เลยเหรอ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวพี่สู้เอง คำไฟมีโบ ไฟมีกระจอก มี2ตัวใช่ไหม ใช่ ไหนว่าอีกตัวหนึ่ง เจอชัดเจอบวกแทงนี่มันคืออะไรกันวะ แตกโอ้ยกระจอกไอ้เหี้ย โดนไปแต่
Nice shot, Ace.
กระจอกแท้กระจอกแท้
You can have this.
ไป
Assault rifle.
อโซไลโฟปืนกล
Take
Reloading.
Now be safe.
เฮ้ย
I got it. Got it.
อย่ามาอยู่มึงกูตอนนี้นะมึง แม่งยิงแหลกๆอยู่30เฟรม อย่างแหลกเลย เฮ้ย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 เนี่ยแม่งแหลกอยู่อ๋อโคตรแหลกเลย เอาแล้วแม่งคลิปนี้จะเป็นคลิปที่แหลกจัดๆหนักใจมากจะอัดไอ้ The Passing เนี่ยแม่งโคตรแหลกเลย
Almost out of here. Just three more.
มึงด่าหน้ากันเข้ามาโอ้ยโอ้ย แหลกไอ้เหี้ยแหลก ฟันคอขาด เหลืออีกสามถังเพื่อนสู้ๆคุ้มกันกู
Reload.
แล้วพวกมึงจะปลอดภัย จะเดินอ้อมโลกทำไมวะเนี่ยก็อยู่ตรงนี้2ถังนี่
Hot stuff coming.
ฆ่ามันด้วย
I got a can.
กูเลยก็ นินจากู เอ้ยเอ้ย มารู้
Jockey.
เด็กเหี้ย ตายเรียบร้อยไปเติม
Got it. I'm filling the generator.
กูมา รู้
Just two more.
เอ้ยระวังหน่อยเจ๊ไป เลดี้เลดี้ เอา
They're coming.
แหลก เฮ้ยเป็นแหลกตลอดเกมเลยเว้ย
Got it, got it, got it.
เอาไอทีตอนฝนตกหนักๆตอนนั้นแม่งไม่ค่อยแหลกนะมึงนะ โอ้ยกำแหลกไปไหนวะ โอ้
I got a can.
แหลกแบบโคตรพ่อเลย
Hunter.
หนาซิงคืออะไรล่ะมึงหนาซิงไหมฮะ
I got it.
ไปเลย โอ้แทง ลงไป มาเจออะไรตอนนี้วะ
Why doesn't anything have enough gas?
แม่ ไม่ดีเลย
One more can to go.
ใครโหลด กระสุน คุยใกล้ใกล้ใกล้ไปใกล้ไป ใกล้นักก็จัดไป
You can have this.
Are you out of your mind shooting at me?
ไอ้เฮียโรเชลมันโดนทุกอย่างเลยเว้ย
Gonna need this.
สงสารจัง เจอกันน้อง ถังสุดท้าย
I got a can.
จบแล้ว เอ้ยอย่ายิงถัง ไป เจอกันเพื่อนเอาตัวรอด <laughs> เร็วชิบหายเลยกูทิ้งเพื่อน
Pouring it in.
อุ้ยโอ้โหเหี้ย ใครยิงวะล่ะฟาติสเหรอแม่งยัง แม่งครึ่งท่อนเลยอะ ไปเพื่อนไว้ หนีหนีหนี กลับบ้าน กลับเรือน
Pill's here.
กลับรถกลับลาแล้ว อ้าวทำไมมันยังใส่ได้อยู่อะ ไป อ๋อนี่ได้แล้วดีผ่านแล้ว ไปเร็ว
Bridges down to the car.
Come on boy
Run to Jimmy Gibbs Jr.
เร็ว หนี กลับบ้าน
We gotta run.
สวย <laughs> รอด <laughs> โอ้จบไวทีแท้เว้ยเออจบดีดี จบโคตรไวเลยนะ เฮ้ยรอดแล้ว <laughs> Be the one เพลงบิ้วเว้ย โอเค ก็เลี่ยง cutscene แล้วตะกี้เพลง Be the One นะ ใครอยากฟังก็ไปหาฟังเอานะ โอเค ตอนนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับไอแคมเปญ The Passing นะครับผมนะ เป็นไง โอ้โหลำบากชิบหายเลย แต่จบไวดีฮะ ชอบ <laughs> จบไวดี โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ โอเค ลาไปก่อน สวัสดีครับ